นี่ดู หนังพี่ทำ ซนทั้งวันซนแล้วก็คันคายมากเลย ลงน้ำทุกวันแหละแต่ไม่รู้อะไรมา2-3 วันหลังนี่ แหมรู้สึกจะคันเกาบ่อยจังเลย เกาบ่อยมาก เกาบ่อยมาก แม่ถึงขั้นต้องมาจับอาบน้ำมาเห็นแม่ทำไมคันผิดปกติที่ไหนได้อะ โอ้โห มาอาบน้ำให้พอฟอกยาสระผมนู่นน่ะ ยาสระผมนั่นน่ะ ขวดนั้น ดูดิ ไปเอาหมัดมาจากไหนไม่รู้ ซนจนได้เรื่อง ซนจนได้เรื่องเลยเนี่ยต้องอาบน้ำนี่แช่น้ำใบนี่ไว้ยาสระผม กับผสมกับ ใบน้อยหน่า มีแต่หมัดหมัดอย่างเดียวนะไม่มีเห็บหมัดเยอะหมัดอย่างเดียววันนี้มีหมัดเดี๋ยววันนี้ลองดูไม่ต้องหน้างอเลยวันนี้อาบน้ำ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อน นั่งรอไป